5% เองนะครับ ไฟก็ค่อนข้างที่จะแรงใช้ได้เลยนะ ตัว Forza 200 สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมมีไฟสปอตไลท์หรือว่าไฟสตูดิโอนะครับของแบรนด์ Nanlite มารีวิว unbox ให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกแล้วนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น Nanlite Forza 200 ครับ และถ้าเกิดรุ่นใหญ่กว่าตัว Forza 200 เนี่ยก็มีอีกนะครับ ก็จะมีตัว Forza 300 แล้วก็ตัว Forza 500 ไอตัวที่อยู่ด้านข้างผมตรงนี้นะครับ จะเป็นตัว Forza 300 เดี๋ยววันนี้เราจะลองเอาตัวจริงมาเปรียบเทียบให้ดูด้วยนะครับ ว่าตัวของเขาเนี่ยใหญ่กว่ากันมากน้อยแค่ไหน อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมา unbox กันก่อนว่าในกล่องที่เพื่อนๆซื้อไปเนี่ยมีอะไรมาให้บ้างนะครับ เวลาเพื่อนๆซื้อไปนะครับ แน่นอนเลยว่าจะได้กล่องสีน้ำตาลแบบนี้ไปเลยนะครับ กล่องใหญ่ๆ เราเปิดออกมาเลยครับ นี่นะครับพอเพื่อนๆแกะมาเพื่อนๆก็จะเจอกับกระเป๋าสีเทาแบบนี้นะครับ ใบใหญ่มากเท่ากับตัว Forza 300 เลยกระเป๋านะครับ ก็ตัวนี้เป็นได้ทั้งกระเป๋าหิ้วแล้วก็กระเป๋าสะพายไหล่นะครับ เพราะว่าในชุดเนี่ยเขาจะให้ตัวนี้มาด้วยนะครับ จะเป็นสายสะพายนะครับสะพายไหล่ตัวนี้ แล้วก็ในตัวกระเป๋าอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เห็นไหมว่ามันจะมีนวมนะครับกันอุปกรณ์ของเราเนี่ยกระแทกนะครับ มาค่อนข้างที่จะดีมากเลย เดี๋ยวเรามาดูของทีละชิ้นกันเลยที่อยู่ในนี้นะครับ ว่ามีอะไรมาให้บ้าง เริ่มจากตัวแรกนะครับ ตัวนี้จะเป็น reflector นะครับ ตัว reflector เนี่ยจะทำหน้าที่จำกัดแสงให้เป็นวงกลมนะครับ แล้วก็เพิ่มกำลังไฟของเราขึ้นไปอีก 1 เท่าด้วยนะครับ ตัว reflector ตัวนี้ก็เหมาะกับคนที่ต้องการใช้แสงสว่างมาก ๆ เลยไปถ่าย outdoor ต่างๆนะครับ ตัว reflector ตัวนี้ก็จะช่วยได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์แล้วก็จะเป็นสายไฟนะครับ สายไฟแบบต่างๆ อันนี้จะเป็นสายไฟที่ต่อจากตัวกล่อง power box เนี่ยเข้ากับตัวไฟของเรานะครับ Forza 200 แล้วก็จะมีสายไฟตัวนี้ก็จะต่อเข้ากับกล่อง power box แล้วก็ไปเสียบเข้ากับไฟบ้านนะครับ มาให้อีกหนึ่งเส้น ต่อไปก็จะเป็นกล่อง power box นะครับ อันนี้เป็นกล่อง power box สกรีนคำว่า Nanlite Forza 200 มา ถ้าเกิดเทียบกับตัว Forza 300 กล่องค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอยู่นะครับ ตัว Forza 300 เนี่ยกล่อง power box เนี่ยจะใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับ น้ำหนักก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะกว่านะครับ ตัวนี้กำลังพอดีมือเลยตัว Forza 200 นะครับ ตัวกล่อง power box เขาดีไซน์ออกมาสวยงามนะครับ ก็จะมีหน้าจอตรงนี้หน้าจอสีนะครับ แล้วก็ปุ่ม control ต่างๆตัวด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น V mount ตัว V mount ตรงนี้จะมีแค่ port เดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว Forza 300 สังเกตดูดีๆว่าเขาจะมีพอร์ต V mount เนี่ย2 port นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว Forza 200 นะครับ มีมาให้ port เดียว แล้วตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวไฟ Forza 200 นี่อันนี้คือรูปลักษณะตัวไฟ Forza 200 นะครับ ถ้าเกิดเราเทียบกับตัว Forza 300 ให้ดู เห็นไหมว่าตัว Forza 200 เนี่ยจะเล็กกว่านิดนึงนะครับ แล้วก็ราคาอย่างที่บอกครับว่าตัว Forza 200 นะครับอยู่ที่ 24,400 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว Forza 300 นะครับ ราคาอยู่ที่ 32,900 บาท ต่างกันเกือบ10,000เลยนะครับ ถ้าเกิด เป็น Forza 200 เนี่ย ถ้าเกิดใครใช้งานใน Home Studio แบบนี้นะครับ ไม่ได้เป็นกองใหญ่มากนะ ผมว่าตัว Forza 200 เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งทางเลือกที่ดีเลยนะครับ เพราะว่าราคาถูกลงมาเกือบหมื่นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครใช้งานจริงจัง outdoor บ่อยๆนะครับ ก็ตัว Forza 300 ไปเลยนะครับ ก็ด้วยตัวลักษณะของเขานะครับ แบบนี้ก็จะมีตัวไฟด้านหน้าครับ จะเป็น LED นะครับ แบบนี้มีตัวแผ่น Protect LED มาให้ด้วย เราสามารถที่จะถอดออกได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น Bowens Mount นะครับ ตัว 300 500 เนี่ยก็จะเป็น Bowens Mount เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดต่ำลงไปจะเป็น Forza 60 เนี่ยจะเป็นเมาส์เล็กเฉพาะนะครับ แต่ว่ามันก็มีตัวแปลงเป็น Bowens Mount เหมือนกัน ตัวด้านข้างนะครับก็ยังคงดีไซน์มาแบบตระกูล Forza นะครับ คือเป็นลาย Kevlar ด้านบนกับด้านล่างนะครับ จะมีรูรวงผึ้งเพื่อระบายอากาศ จะมีพัดลมแบบ High Speed นะครับ พัดลมตัวนี้ค่อนข้างที่จะเสียงเบามากๆ ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะเป็นซิงค์ระบายอากาศนะครับ เวลาเราเปิดไฟนานๆ ตรงนี้จะร้อนนะครับ เขาก็จะดูดความร้อนนะครับ จากตรงดวงไฟ LED นะครับ เข้ามาไว้ที่ตัวซิงค์ระบายความร้อน แล้วก็ใช้พัดลมเนี่ยครับดูดอากาศเย็นข้างนอกเป่าผ่านตัวซิงค์เอาความร้อนออกไป ตัวไฟของเราเนี่ยก็จะไม่ร้อนมากนะครับสำหรับตัว Forza 200 จริงๆแล้วใช้หลักการเดียวกันทั้งหมดเลยทั้งตัว Forza 60 Forza 200 Forza 300 แล้วก็ Forza 500 ระบบระบายความร้อนเนี่ยจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็เวลาผมเปิดนานๆเนี่ยถ่ายเนี่ยเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงเลยนะครับเวลาผมไปปิดไฟแล้วลองอังดูมันไม่ได้ร้อนมากแค่อุ่นๆครับ อันนี้คือข้อดีของการที่มีพัดลมแบบ High Speed เสียงเบาแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกขาไฟนี่ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกขาไฟนะครับ มีมาให้เหมือนตัว Forza 300 เลย ตัวนี้เอาไว้ทำอะไร ตัวนี้ล็อกขาไฟเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถที่จะเอาด้านหลังของตัว power box นะครับ ใส่เข้าไปเพื่อยึดติดนะครับ เวลาเราล็อกกับขาไฟแบบนี้ในชุดก็จะไม่มีอะไรแล้วของที่มีมาทั้งหมดก็จะมีอยู่เท่านี้พร้อมที่จะใช้งานเลยทีเดียว แล้วก็ใครที่ซื้อไฟระดับกลางพวกตระกูล Forza ขึ้นมาก็ให้เลือกขานิดนึงนะครับ อย่าไปใช้ขาที่มันเล็กมากๆนะ ให้ใช้ขาประมาณนี้ที่ผมติดตัวนี้อยู่กำลังดี ตรงนี้เป็น K260 นะครับ ถือว่าก้านใหญ่แล้วก็ฐานกว้างพอใช้ได้เลยนะ แน่นอนครับสเปคทั้งหมดนะครับของตัว Forza 200 ตัวนี้ก็คือตัว Forza 200 ครับมีกำลังไฟอยู่ที่ 200 วัตต์นะครับให้กำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ 37,540 ลักซ์ในระยะ 1 เมตรนะครับ แล้วก็ค่าอุณหภูมิสีที่เขาให้มาก็คือ 5,600 เคลวิน ค่าความเที่ยงตรงของสี CRI และ TLCI เนี่ยเริ่มจาก CRI ก่อนเขาจะได้ 98% จากผลการทดสอบนะครับ แล้วก็ TLCI เนี่ยได้ 97% ก็ถือว่าเป็นไฟอีกหนึ่งตัวที่ให้ความแม่นยำของแสงมากๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถปรับลดระดับแสงได้แบบละเอียดนะครับ ตั้งแต่ 0 จนถึง 100% เต็ม Nanlite Forza ทุกตัวนะครับจะมีเอฟเฟกต์มาให้ ตัวนี้จะมีมาให้ 11 แบบนะครับ ก็จะเป็นพวกหลักๆเลยฟ้าผ่าทีวีนะครับพลุปาปารัสซี่ต่างๆนะครับมีมาให้ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับของตัวนี้ ถ้าเกิดเราสังเกตดูดีๆที่ด้านข้างนะครับ ตรงนี้มันจะมีรูเอาไว้ใส่ร่มทะลุนะครับ ถ้าเกิดตัว Forza 300 เนี่ยไม่มีนะครับ แล้วก็ตัว Forza 60 ก็ไม่มี จะมีแค่ตัวตระกูล 200 นะครับ ที่มีรูด้านข้างเล็กๆ ตรงนี้เอาไว้เสียบพวกล่มทะลุนะครับ เอาแบบดีไซน์มาโอเคนะ ที่จริงแล้วตัว Forza 300 กับ 500 ก็น่าจะมีตัวที่ใส่ตัวล่มทะลุตรงนี้นะครับ และนี่ก็คือสเปคคร่าวๆนะครับของตัวไฟ Forza 200 ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองติดตั้ง แล้วก็ลองเปิดใช้งานกันดูนะครับ ว่าเมนูใน Power Box ตรงนี้นะครับ ใช้งานยากมากน้อยแค่ไหนนะครับ รับชมกันเลยครับ มาครับ เรามาเริ่มทำการติดตั้งเจ้าตัวไฟ Forza 200 นะครับ การติดตั้งเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ มาเรามาลองดูเลย ก็จะเริ่มจากตัวไฟก่อน เราใส่ไปที่ตัวขานะครับ มันจะมีตัวล็อกอยู่ด้านนี้ เราก็หมุนมันออกนะครับ แบบนี้ใส่เข้าไปแล้วก็ล็อกให้เรียบร้อย ตัวนี้นะครับไอตัวบิดเวลาเราปรับมุมองศาเนี่ยเราต้องบิดสองข้างนะครับ แบบนี้เพื่อให้มันปลดล็อกแล้วก็สามารถที่จะปรับมุมองศาของไฟได้เลยนะครับ เรากดไปที่ตัวนี้นะครับ ตรงนี้มันจะมีตัวกดอยู่เพื่อเอาตัว Protect LED ออก อันนี้ผมมาบอกแล้วนะครับ แบบนี้ แล้วถ้าเกิดเราจะใส่ตัว Reflector หรือว่าใส่โดม softbox ต่างๆ ที่เป็นเมาส์แบบโบเว่นเราก็ใส่เข้าไปได้เลย ปุ๊บแบบนี้จบเลยครับ ต่อมาเป็นกล่อง power box ตัวนี้นะครับ ก็จะมีด้านหลังถ้าเกิดใครไม่ได้ใช้แบตเตอรี่ V mount นะครับ ใช้อะแดปเตอร์ต่อตรงจากไฟบ้านนะครับ ก็อะแดปเตอร์ที่เขามีมาให้ในชุดนี้นะครับ ใส่เข้าไปที่ตัวกล่อง power box ตรงนี้ มันจะมีเมาส์ V mount อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็เอาด้านหลังของตัวอะแดปเตอร์เนี่ยครับ สอดเข้าไปที่ตัว V mount ให้มันล็อกแบบนี้ มันจะยึดติดกันอยู่แบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาแจ็คตรงนี้นะครับ มาใส่ที่ด้านข้าง DC in ตรงนี้นะ 24 โวลต์นะครับ ใส่เข้าไป กึ๊บล็อกเรียบร้อย มันจะอยู่ในรูปทรงแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวล็อก power box ตรงนี้ มันสามารถที่จะปรับขนาดได้ของรูนะครับ ถ้าเกิดสังเกตดีๆเห็นไหมตรงกลางมันจะมีตัวปรับขนาดอยู่ แล้วก็เวลาเราจะกางออกนะครับ ให้เรากดตรงนี้มันจะเป็นตัว safety นะครับ ล็อก เรากดไปทีหนึ่ง แล้วก็ง้างมันออกแบบนี้นะครับเวลาเราจะมาติดกับขาไฟนะครับ เราก็ล็อกไปเลย ถ้าเกิดเรากดอย่างเงี้ยมันไม่เข้านะครับ ให้เรากด pinch lock ตรงนี้ทีหนึ่งแค่นี้ก็จะล็อกอยู่แล้วครับ แล้วถ้าเกิดมันหลวมๆแบบนี้นะครับ เราก็แค่หมุนตรงนี้ หมุนตรงนี้นะครับ ให้มันแน่นปึ๊บแค่นี้เองครับ ไม่ว่าจะเป็นขาเล็กหรือว่าขาใหญ่ขนาดไหนนะครับ ก็สามารถที่จะปรับขนาดได้เลยสำหรับตัวล็อกตัวนี้ แล้วก็เราเอากล่อง power box ครับ ด้านหลังที่มันมีหัวลูกศรอยู่ทิ่มลงไปนี่ครับใส่เข้าไปเอาคีบใส่เข้าไป แค่นี้ครับถือว่าเสร็จวิธีการติดตั้งตัวกล่อง power box ง่ายๆเลยครับแล้วก็จะมีตัวสายไฟตัวนี้จะเสียบเข้ากับอะแดปเตอร์นะครับเรามาดูที่อะแดปเตอร์ด้านล่างนะครับก็จะมีพอร์ตเอาไว้เสียบกับสายไฟ เพื่อจะไปต่อกับไฟบ้านแล้วก็เสียบเข้าไปก่อน เมื่อกี้เราลัดขั้นตอนไปขั้นตอนหนึ่งนะที่จริงเราต้องเสียบสายไฟเส้นนี้ก่อนแล้วค่อยใส่เข้าไปที่กล่อง power box แต่จริงๆแล้วเราก็ถอดมาแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ได้นะครับก็ไม่ได้ยาก นี่แค่นี้เองครับแล้วเราก็ลากไปเสียบกับไฟบ้านนะครับก็ยังเหลือสายไฟอีกหนึ่งเส้นนะครับตัวนี้จะต่อเข้ากับตัวกล่อง power box แล้วก็ไปต่อที่ไฟ Forza 200 ของเรา มันจะมีจุกยางปิดอยู่ตรงนี้ให้เราถอดออกแบบนี้ครับแล้วก็เอาตัวผู้นะครับ ที่มันมีเข็มทองๆอยู่ในนี้ครับเสียบเข้าไปที่ตัวกล่อง power box ในตัว pinch lock ตรงนี้มันจะมี mark สีแดงด้วยนะครับก็แค่ดู mark ให้ตรงแล้วก็จิ้มเข้าไปได้เลย แบบนี้ ปึ๊บอันนี้มันจะเป็นหัวแบบล็อกอยู่แล้วนะครับเวลาเรากดเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นสปริงล็อกอยู่นะครับเวลาเรากดเข้าไปปุ๊บมันจะล็อกเลย รับรองว่า ไม่หลุดแน่นอนนะครับแล้วก็อีกอันนึงเราไปเสียบที่ด้านหลังของตัวไฟ Forza นะครับ เหมือนเดิมเลยครับดู mark ให้ดีแล้วก็กดเข้าไปเลยล็อกแค่นี้เองครับอยู่แล้วแค่นี้ไฟของเราก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้มีพอร์ต USB ด้วยนะครับเพื่อจะต่ออัพเฟิร์มแวร์ต่างๆแค่นี้ครับก็ถือว่าเสร็จวิธีการติดตั้งนะครับตอนนี้นะครับผมก็ได้ติดตั้งตัวไฟตัว Forza 200 เข้าไปเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับก็ตัว Forza 200 เนี่ยผมจะมาวางคู่กับตัว Forza 300 แล้วก็มาลองดูว่าในค่ากล้องที่ผมเซตค่าไว้นะครับ ไฟของ300กับ200เนี่ยมันต้องใช้กำลังไฟกี่เปอร์เซ็นต์นะครับถึงจะได้รู้กันฝั่งขวามือของผมตอนนี้นะครับจะเป็น Forza 300 นี่เป็นกล่องควบคุมใหญ่ๆตรงนี้นะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็น Forza 200 นะครับเป็นกล่องควบคุมที่สั้นลงมานิดนึงเดี๋ยวเราจะลองเปิดไฟดูทีละตัวนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากตัว Forza 200 ก่อนเดี๋ยวผมปิด300ไปนะครับตอนนี้200ผมเปิดอยู่ที่ 1% ใส่ softbox 90 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ ใส่ผ้า softbox เข้าไปไม่ได้ใส่ตัว grid ตารางนะครับ โอเคจะเป็น softbox แบบบางทั้งคู่เลยนะครับตอนนี้ผมเปิดอยู่ที่ 1% แล้วก็ตัวค่ากล้องของ GH5 ที่ผมตั้งไว้นะครับก็คือ f 2.8 นะครับถ่ายอยู่ที่ 30 frame rate แล้วก็ speed shutter อยู่ที่ 1/60 ก็จะ fix ค่าไว้ประมาณนี้แล้วก็เป็น เซตที่ผมเอาไว้ใช้ถ่ายรีวิวทั่วไปนะครับปึ๊บเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดตัว Forza 200 ดูนะครับตอนนี้ผมเปิดอยู่ที่ระดับ 1% ประมาณนี้แค่ 5% นะครับก็ใช้ทำคลิปใน Home Studio เล็กๆแบบนี้ได้แล้วด้วยค่ากล้องที่เรา fix ไว้นะครับอันนี้คือแบบ 5% เองนะครับไฟก็ค่อนข้างที่จะแรงใช้ได้เลยนะแบบนี้นะครับตัว Forza 200 แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองเปิด Forza 300 ดูนะครับตัว Forza 200 เนี่ยเมื่อกี้เราเปิดอยู่ที่แค่ 5% นะครับนี่ตามตัวเลขแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองเปิด Forza 300 ดู อันนี้ผมปิดนะครับ ผมเปิดตัว Forza 300 ครับ อันนี้ดูหน้าจอตัว Forza 300 นะครับตอนนี้ผมเปิดอยู่ที่ 2% อันนี้คือ 3% 3% เนี่ยผมรู้สึกว่ามันสว่างกว่าตัว Forza 200 แล้วนะ200 กับ 300 นะครับกำลังไฟ 100 วัตต์ที่มันต่างกันเนี่ยมันต่างกันตั้งแต่เปอร์เซ็นต์แรกเลยนะครับมันไม่ใช่แค่ สว่างตรงปลาย 100% นะครับคือตั้งแต่ 1% แรกเนี่ยมันก็จะสว่างกว่ากันแล้วนะครับอย่างเนี้ยผมเปิดอยู่แค่ 3% นะครับแล้วก็ค่ากล้องที่ผม fix ไว้ก็คือ f 2.8 นะครับถ่ายอยู่ที่ 30 frame rate แล้วก็ speed shutter อยู่ที่ 1/60 นะครับใส่โดม 90 เซนติเมตรนะครับเพียงพอแบบกำลังไฟเหลือมากเลยเดี๋ยวเราจะไปดูฟังก์ชันต่างๆที่อยู่ในตัว power box ตรงนี้กันต่อไปนะครับเราจะมาดูที่กล่องควบคุมตรงนี้นะครับว่ากล่องควบคุมตรงนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับเริ่มจากการเปิดเครื่องก่อนเราจะเห็นหน้าจอแสดงผลขึ้นมานะครับตรงนี้ก็หน้าจอมองค่อนข้างง่ายดีนะครับตัวหน้าจอเนี่ยก็จะบอกค่าต่างๆอย่างเช่นโหมดนะครับตัวแรกเนี่ยเราอยู่ในโหมด Daylight ก็คือไฟปกตินะครับแล้วก็ต่อไปจะเป็น Channel นะครับคือช่องที่เราไว้ต่อกับพวกรีโมทให้มันอยู่ช่องเดียวกันแล้วก็สามารถดูช่องได้ว่าตอนนี้ไฟของเราอยู่ Channel ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ด้านข้างตรงนี้จะมีรูปปลั๊กขึ้นมานะครับตอนนี้เราเสียบไฟตรงเข้ากับไฟบ้านนะครับก็เลยแสดงรูปปลั๊กขึ้นมาแบบนี้แต่ถ้าเกิดใครใส่แบตเตอรี่ V-mount นะครับตรงนี้ก็จะโชว์เป็นรูปแบตเตอรี่นะครับส่วนด้านกลางตัวเลขใหญ่ๆนะครับตรงนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของแสงไฟนะ นี่นะครับก็จะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับปุ่ม control ต่างๆตรงนี้ก็จะมีโหมดต่างๆมาให้ถัดลงมาด้านล่างก็จะมีปุ่ม Dial Control นะครับเอาไว้ control โหมดต่างๆปรับลดเพิ่มแสงเปลี่ยนโหมดนะครับเอฟเฟกต์ต่างๆมาดูที่ปุ่มแรกก่อนนะครับ Daylight Daylight ก็คือโหมดที่เรากำลังใช้อยู่หรือว่าโหมดที่เราใช้ปกติทั่วไปนะครับเป็นแบบไฟธรรมดานะครับเวลาเราจัดแสงธรรมดาในโหมด Daylight เนี่ยเราจะทำได้แค่ปรับลดเพิ่มแสงเท่านั้นเองนะครับ แบบนี้ เราก็สามารถดูได้เลย ตัวนี้สามารถปรับค่าได้แบบละเอียดทีละ 1%นะครับ ต่อไปก็จะเป็นโหมดเอฟเฟกนะครับ ตัวปุ่มที่ 2 ตรงนี้ ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนเอฟเฟกเนี่ยเราก็กดไปทีหนึ่ง มันก็จะเข้าสู่โหมดเอฟเฟกนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะย้อนกลับมาที่ไฟปกติเราก็กดที่ Daylight จบเลยครับ เรามาดูที่โหมดเอฟเฟกนะครับ โหมดเอฟเฟกตัวนี้เขาให้มาทั้งหมด 11 เอฟเฟกนะครับ ก็จะมี INT loop นะครับ ก็คือมันจะกระพริบแสงวนไปเรื่อยๆนะ ก็เราสามารถที่จะปรับค่ารายละเอียดของการทำเอฟเฟกได้ อย่างเช่นเลื่อน dial ด้านขวาลงมาตรงนี้นะครับ สังเกตที่แถบขาวทึบๆตรงนี้นะครับ เลื่อนไปอยู่ตรงไหนเราตั้งค่าตรงนั้นนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เราสามารถตั้งหรี่สุดได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็สว่างสุดเท่าไหร่ แล้วก็ เวลาในการทำเอฟเฟกนะครับ แต่ถ้าเกิดยิ่งนานนะครับ มันก็จะแสดงนานขึ้น แล้วก็ต้องการที่จะเปลี่ยนเอฟเฟกนะครับ เราก็ดูที่แถบทึบสีขาวอย่างเดียว ถ้าเกิดขึ้นไปอยู่ที่ชื่อเอฟเฟกนะครับ เราก็สามารถที่ใช้ dial ด้านซ้ายเนี่ยเปลี่ยนได้เลยครับ อย่างเช่นโหมดต่อไปก็จะเป็น Flash นะครับ Flash เนี่ยเราก็สามารถที่จะปรับความสว่างได้ของการทำเอฟเฟกนะครับ แล้วก็เราสามารถตั้งค่ารายละเอียดต่างๆได้นะครับ แบบนี้เขาก็จะแสดงผลตามค่าที่เราตั้งไว้นะครับ เราอยากให้เขากระพริบขนาดไหนเอฟเฟกก็จะทำตามค่าที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วถ้าเกิดเราจะเปลี่ยน โหมดอื่นนะครับ เราก็ขึ้นไปที่แถบทึบสีขาวด้านบนเหมือนเดิม โหมดต่อไปนะครับจะเป็นโหมด Pulse หรือว่าชีพจรมันจะกระพริบแบบนี้นะครับ เหมือนเดิมเลยคือเราสามารถที่จะตั้งค่าเอฟเฟกได้ เอฟเฟกต่อไปก็จะเป็น Storm Auto นะครับ ฟ้าผ่าแบบ auto เราก็สามารถปรับลดเพิ่มแสงได้แบบนี้ แล้วก็จะมี Storm Manual นะครับ ตรงนี้ก็สามารถปรับได้แค่ความสว่างเท่านั้นเองนะครับ เวลาเราจะใช้งานนะครับ เราก็กดตรงนี้ปึ้ง นี่นะครับ กดตรงนี้ได้เลยเห็นไหม อันนี้คือ Manual คือเราทำเองนะ เราก็กดที่ Dial ด้านขวาไปทีหนึ่งกดคลิกไปทีหนึ่งนะครับ อันนี้เราต้องการให้เขาแสดงแบบไหนเนี่ย เรากดได้เลยเป็นแบบ manual นะครับ แต่ถ้าเกิด auto เนี่ยก็ต้องทำตามเมนูของเขาเท่านั้นเองนะครับ TV นะครับ Effect TV แล้วก็จะมีโหมด Candle นะครับ หรือว่าเหมือนกับไฟดับอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตั้งได้ Speed นะครับ ต่างๆ เราเลือกตั้งได้เลย แล้วก็จะมี Bad Bulb นะครับ เหมือนกับหลอดไฟเสีย อันนี้เราก็สามารถที่จะเลือกได้ Effect เรา setting ค่าเองได้เลยนะครับ โหมดต่อไปก็จะเป็นพวก Firework นะครับ แล้วก็จะมี Exposure แบบ Auto นะครับ ก็เซตค่าตรงนี้เอา แล้วก็จะมี Exposure แบบ Manual นะครับ Manual นี่ก็เหมือนเดิมนะครับ กด ตรงนี้นะครับ เขาก็จะทำเอฟเฟกให้ คือเราไม่ต้องไปรอบางทีเราต้องการที่จะใช้แบบตาม step ของเรานะครับ เราก็ใช้โหมด Manual ได้เลย แล้วก็จะมีโหมด Welding นะครับ เป็น เหมือนกับทำเอฟเฟกเชื่อมเหล็กอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถปรับได้ แบบนี้นะครับ speed นี่แหละครับ ก็คือโหมดเอฟเฟกที่เขามีมาให้นะครับ ทั้งหมดนะครับ 11 เอฟเฟกที่เขามีมาให้ตรงนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดเราต้องการกลับไปโหมดไฟปกติเราก็กดไปที่ Daylight ต่อไปเป็นโหมดเมนูนะครับ เมนูเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือก setting ค่าต่างๆ ได้เลย อย่างเช่นตัวแรกนะครับก็จะมี Rotate Screen ตัวนี้เวลาเราจะเลือกเราก็กดคลิก Dial ด้านขวานะครับ กดคลิกไปทีหนึ่ง แล้วก็ถ้าเกิดจะเลือก yes หรือ no นะครับ เราก็เลือกได้เลย ตัวนี้จะเป็นการกลับหน้าจอนะครับ ถ้าเกิดเราเลือก yes เห็นไหมว่าตัวหน้าจอเนี่ยมันจะกลับไปคนละทิศคนละทางนะครับ แล้วก็ปรับมาเหมือนเดิมครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะมี Address EMX นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เชื่อมต่อที่เอาไว้คุมไฟตัวนี้นะครับ เป็นอุปกรณ์แยกเวลาเราจัดแสดงบนเวทีนะครับ แล้วก็เอาไฟของเราเชื่อมต่อได้ อันนี้ก็จะแสดงที่อยู่นะครับ แล้วก็จะมีโหมดแฟนนะครับ พัดลม พัดลมตัวนี้สามารถปิดได้นะ แต่ถ้าเกิดปิดได้เนี่ยเราจะโดนจำกัดหลายอย่างเลย อย่างเช่นแสงที่drop ลงแบบนี้นะครับ แล้วก็เรามาดูที่ไฟนะครับ คือเราจะเปิดได้แค่ 15%เองนะ อันนี้ผมหมุนสุดแล้วนะเห็นไหม มันเปิดได้แค่ 15%นะครับ แต่ถ้าเกิดผมเปิดพัดลม on ครับ เห็นไหมว่าผมสามารถเปิดได้ 100%คือเขา save ไฟเขาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเปิดไปเถอะพัดลมอ่ะ เสียงไม่ดังนะครับ แล้วก็จะมี Screen Setting นะครับ คือเราสามารถเลือกความสว่างของหน้าจอได้ระดับหนึ่งนะครับ มันก็จะ drop แสงลง มีทั้งหมด 3 ระดับนะครับ 1 2 แล้วก็ 3 ตัวนี้ก็จะเป็น Button Backlight นะครับ ก็คือไฟที่ปุ่มตรงนี้ถ้าเกิดเรากดเปิดนะครับ ไฟที่ปุ่มขาวๆตรงนี้จะแสดงขึ้นมาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ต้องการ เราก็ปิดไปก็ได้แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี language ก็คือการเปลี่ยนภาษา มีภาษาอังกฤษกับภาษาจีนเท่านั้นเอง แล้วก็จะมีตัวเวอร์ชันเราสามารถเข้ามาดูเวอร์ชันไฟของเราได้ เวลาเราอยากรู้หรือว่าอยากจะอัปเดตเวอร์ชันนะครับ เผื่อในเว็บไซต์ของ Nanlite เนี่ยเขามีเวอร์ชันของตัว Forza 200 มาใหม่นะครับ เราก็จะมาเลือกดูเวอร์ชันตรงนี้นะครับ ว่าของเราเนี่ยอยู่เวอร์ชันล่าสุดหรือยังนะครับ ถ้าเกิดยังไม่อยู่เราก็สามารถที่จะอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้ผ่านช่อง USB ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับที่เขียนว่าล็อก ตัวนี้จะเป็นการล็อกหน้าจอนะ ถ้าเกิดเรากดไปทีนึงนะครับ ไม่มีประโยชน์อะไรนะ ก็คือมันไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ถ้าเกิดเรากดค้างไว้ครับ สังเกตที่แถบด้านล่าง เห็นไหมครับ ไฟจะขึ้นแล้วก็ตัวลูกกุญแจเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ ไม่ว่าเราจะปรับซ้ายขวาขึ้นลงยังไง ก็ไม่มีผลนะครับ กดค้างอีกทีหนึ่งเป็นการปลดล็อกปุ่มนะครับ นี่แบบนี้เราก็สามารถที่จะกลับมา setting ค่าต่างๆ ได้เหมือนเดิม อันนี้ก็คือทั้งหมดของตัวกล่องควบคุมนะครับ แล้วก็เมนูทั้งหมดของตัว Nanlite Forza 200 ตัวนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัวไฟ Forza 200 ตัวนี้นะครับ ก็ใครที่กำลังมองหาไฟเพื่อจะไปทำ Home Studio นะครับ หรือว่าทำเป็นสตูดิโอในออฟฟิศเนี่ย ผมว่าตัว Forza 200 เนี่ยครับเป็นทางเลือกที่ดีเลยนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยไม่ได้แรงมากนะครับ ก็อยู่ที่ 24,400 บาทนะครับ ถ้าเกิดเป็น งานที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ไม่ได้ outdoor บ่อยๆ แล้วก็เป็นงานที่ถ่ายกันเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัว Forza 200 นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราจะกระโดดไปตัว 300 เนี่ยก็จะแพงขึ้นไปอีกเกือบ 10,000 บาทเลยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับขอขอบคุณนะครับทาง Nanlite Thailand by COB นะครับที่ส่งตัว Forza 200 ตัวนี้มาให้ผมลองเล่น แล้วก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ส่วนใครอยากดูคลิปอื่นเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปได้ทาง Facebook นะครับ Nanlite Thailand by COB เข้าไปดูคลิปอื่นๆเพิ่มเติมได้เลย เราจะมีคอนเทนต์ต่างๆ ให้อยู่ใน Facebook นะครับ Nanlite Thailand by COB ส่วนคลิปหน้าเราจะมีไฟสตูดิโออะไรมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับ ติดตามชม ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ